สวัสดีครับท่านผู้ชม การมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาของโดนัลด์ทรัมป์นั้นครับ ทรัมป์มีความแตกต่างจากผู้นำคนอื่นๆ เขาปากไวพอๆกับสมองที่คิดอย่างรวดเร็วเช่นกัน ตามสไตล์นักธุรกิจที่คิดเร็วทำเร็ว เน้นผลกำไรขาดทุน ซึ่งคำพูดของทรัมป์ไม่อ้อมค้อมมากในการเจรจาต่อรอง โดยในสงครามยูเครนรัสเซีย ทรัมป์แสดงเจตนารมณ์ที่จะยุติสงครามให้เร็วที่สุด ซึ่งทีมงานของทรัมป์พยายามติดต่อหาข้อตกลงกับทั้งทางยูเครนและรัสเซีย เพื่อหาจุดที่ทั้งสองรับได้บนโต๊ะเจรจา แต่ทว่าปูตินกลับตอบกลับด้วยการโจมตีเป้าหมายอย่างไม่เลือกทางตะวันตกของยูเครนทำให้พลเรือนล้มตายบาดเจ็บไปหลายราย ซึ่งท่าทีดังกล่าวถูกมองว่า ปูตินจะไม่ยอมเจรจากับยูเครน นั่นทำให้ทรัมป์ต้องฉีดยาแรงให้กับยูเครน ให้ยูเครนมีความสามารถด้านอาวุธ โดยการอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธของสหรัฐอเมริกาในดินแดนของรัสเซียได้ ชักชวนให้นาโต้เพิ่มการมอบอาวุธให้กับยูเครน และเพิ่มอาวุธที่มีอานุภาพสูง รวมถึงเพิ่มปริมาณอาวุธให้กับยูเครน ซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีราคาที่ต้องจ่าย โดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ครับว่าสหรัฐอเมริกาต้องการแร่หายากในยูเครนแลกกับอาวุธของอเมริกาในการทำสงคราม ซึ่งสำนักข่าวหลักในบ้านเราก็เอามาพาดหัวข่าวกันครับว่าเซเลนสกี้น่าถอดสี เพราะทรัมป์อยากได้แร่ไปจ่ายเป็นค่าอาวุธ โดยไม่ได้อธิบายเลยครับว่าในสมัยรัฐบาลของโจไบเดนเซเลนสกี้ก็กำลังที่จะตกลงแลกแร่ดังกล่าวกับอาวุธเช่นกัน ซึ่งยูเครนมีแผนที่จะลงนามข้อตกลงกับรัฐบาลของนายไบเดนเมื่อปลายปีที่แล้ว เพื่อร่วมมือกันในการสกัดและแปรรูปแร่ธาตุแต่ทางการยูเครนขอเลื่อนการลงนามดังกล่าวออกไป โดยยูเครนต้องการแลกเปลี่ยนข้อตกลงดังกล่าวในสมัยรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์เพื่อให้ทรัมป์ยินดีที่จะสนับสนุนยูเครน โดยสามารถอ้างผลงานในการแลกเปลี่ยนดังกล่าวได้ ในเดือนธันวาคม คณะผู้แทนรัฐบาลยูเครนได้เข้าพบกับนักธุรกิจของสหรัฐอเมริกาในกรุงวอชิงตันดีซีโดยนำเสนอข้อตกลงทางธุรกิจที่เป็นไปได้ ซึ่งรวมถึงการจัดหาใบอนุญาตสัมปทานการผลิตแร่ธาตุที่สำคัญไม่ว่าโดยตรงหรือผ่านการเป็น subcontract กับบริษัทที่ถือใบอนุญาต ยูเครนอุดมไปด้วยแร่ธาตุหายากครับ เช่นลิเธียม ยูเรเนียม และไททาเนียม ซึ่งมีความสำคัญต่อการผลิตผลิตภัณฑ์สมัยใหม่หลากหลายชนิด รวมถึงมอเตอร์รถยนต์ไฟฟ้าและกังหันลม ดังนั้น หากกล่าวโดยสรุป ข้อเสนอของทรัมป์ที่ต้องการแร่แรร์เอิร์ธก็คือ ข้อเสนอของเซเลนสกี้ที่มีต่อไบเดนอยู่ก่อนแล้ว เจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนกล่าวเมื่อคืนวันจันทร์ครับว่า ยูเครนพร้อมที่จะร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาในการทำข้อตกลงเกี่ยวกับแร่ธาตุหายาก โดยสหรัฐอเมริกาจะต้องให้การรับประกันความปลอดภัยที่เพียงพอเพื่อป้องกันไม่ให้ทรัพยากรเหล่านี้ตกไปอยู่ในมือของรัสเซีย โดยที่ทรัมป์ขอไม่เปิดเผยรายละเอียดในการหารือ การแลกเปลี่ยนแร่แรร์เอิร์ธดังกล่าว ยังเป็นข้อต่อรองหมัดเด็ดของยูเครน เนื่องจากจีนมักอ้างว่าตนมีแร่จำนวนมากที่สุดในโลก และสหรัฐอเมริกาก็ต้องการ นั้นทำให้จีนใช้แร่ดังกล่าวมาต่อรองครับ สหรัฐอเมริกาพึ่งพาการนำเข้าแร่ธาตุที่จำเป็นเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งแร่ธาตุหลายชนิดมาจากจีน จากแร่ธาตุ 50 ชนิดที่จัดอยู่ในกลุ่มแร่ธาตุที่สำคัญ สหรัฐอเมริกาพึ่งพาการนำเข้าแร่เพียง 12 ชนิดเท่านั้น และมากกว่า 50% พึ่งพาการนำเข้าแร่ธาตุอีก 16 ชนิด ตามข้อมูลของสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาล ขณะเดียวกัน ยูเครนมีแหล่งวัตถุดิบสำคัญจำนวน 22 จาก 50 ชนิด ตามข้อมูลของรัฐบาลยูเครน ไม่เพียงแต่เป็นก้าวสำคัญสำหรับการฟื้นฟูตัวทางเศรษฐกิจของยูเครนหลังสงครามเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสของสหรัฐอเมริกาในการแก้ปัญหาห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกอีกด้วย แม้ว่ายูเครนจะไม่มีแหล่งแร่หายากสำรองที่สำคัญในระดับโลก แต่ก็มีแหล่งแร่กราไฟต์ลิเธียม ไทเทเนียม เบริเลียม และยูเรเนียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งสหรัฐอเมริกาจัดให้เป็นแร่ที่สำคัญ แหล่งแร่เหล่านี้บางส่วนอยู่ในพื้นที่ที่ปัจจุบันอยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซีย ดังนั้น การเจรจาระหว่างยูเครนกับรัสเซีย สหรัฐจึงไม่ต้องการให้รัสเซียครอบครองดินแดนดังกล่าว นั่นหมายถึงยูเครนจะแพ้ไม่ได้ครับ จีนครองส่วนแบ่งการผลิตแร่ธาตุหายาก และวัสดุสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อื่นๆของโลกมาอย่างยาวนาน โดยจีนแปรรูปแร่ธาตุหายากเกือบ 90% ของโลก ตามข้อมูลของศูนย์การศึกษาเชิงกลยุทธ์และระหว่างประเทศ CSIS นอกจากนั้น จีนยังเป็นผู้ผลิตกราไฟต์และไทเทเนียมรายใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นผู้แปรรูปลิเธียมรายใหญ่ที่สุดอีกด้วย นั่นทำให้สงครามข้อพิพาททางการค้าครั้งล่าสุด ระหว่างวอชิงตันและปักกิ่งทำให้สหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องมองหาซัพพลายเออร์ทางเลือกมากยิ่งขึ้น มาตรการทางเศรษฐกิจที่จีนประกาศเมื่อวันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ เพื่อตอบโต้มาตรการภาษีใหม่ของทรัมป์ได้แก่ การควบคุมการส่งออกผลิตภัณฑ์โลหะ และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องมากกว่า 24 ชนิด แม้ว่ามาตรการเหล่านี้จะไม่ครอบคลุมวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดที่สหรัฐอเมริกาต้องการ แต่การเคลื่อนไหวดังกล่าวบ่งชี้ครับว่า จีนพร้อมที่จะใช้ทรัพยากรและธาตุที่มีอยู่ เป็นข้ออ้างในการโต้แย้งทางการค้า นั้นทำให้แหล่งทรัพยากรของยูเครนจึงมีความสำคัญในระดับโลก ซึ่งช่วยให้สามารถกระจายความเสี่ยงจากผู้ผลิตที่มีอำนาจเหนือตลาดอย่างจีนได้ การรักษาทรัพยากรเหล่านี้ให้อยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครน ถือเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาอำนาจอธิปไตยทางเศรษฐกิจของประเทศ การแลกเปลี่ยนแร่ดังกล่าวกับความช่วยเหลือทางทหาร ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาติในยุโรป นั่นก็หมายความครับว่า ชาติในยุโรปก็ต้องการแร่ดังกล่าวของยูเครนเช่นกัน โดยโอลาฟ ซอส นายกรัฐมนตรีเยอรมนีได้กล่าวตำหนิโดนัลด์ทรัมป์กรณีต้องการแลกความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกากับการส่งมอบแร่ธาตุหายากของยูเครนโดยระบุว่า คงจะเป็นการเห็นแก่ตัวและเห็นแก่ตัวมาก หากจะบอกว่า ตอนนี้เรากำลังใช้เงินจำนวนดังกล่าว เพื่อสนับสนุนด้านการป้องกันประเทศ ทรัพยากรเหล่านี้ควรถูกนำไปใช้ในการฟื้นฟูประเทศหลังสงคราม อย่างไรก็ตาม การส่งความช่วยเหลือด้านอาวุธให้กับยูเครน ยังมีความสำคัญลำดับต้นๆของชาตินาโต้เพราะหากยูเครนแพ้ ชาติยุโรปก็คือเป้าหมายต่อไปของปูติน ดังนั้น ยูเครนจึงทำหน้าที่เสมือนตัวแทนของยุโรปในการทำสงครามในขณะนี้ ซึ่งก็มีรายงานครับ เมื่อวันที่ 31 มกราคม รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของยูเครน รุสเต็ม อูมิลอฟ ยืนยันว่าเนเธอร์แลนด์จะส่งมอบเครื่องบินรบแบบ F-16 ชุดใหม่ให้กับยูเครนในปีนี้ การประกาศดังกล่าวเกิดขึ้น หลังจากที่ได้มีการประชุมกับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของเนเธอร์แลนด์ลูเบน เบเคแมน ที่กรุงเฮก ซึ่งเจ้าหน้าที่ทั้งสองได้หารือเกี่ยวกับการเสริมสร้างศักยภาพทางอากาศของยูเครน และโครงการฝึกอบรมนักบิน รวมถึงช่างเทคนิคของยูเครนอย่างต่อเนื่อง เนเธอร์แลนด์เป็นผู้สนับสนุนหลักในความพยายามของยูเครน ในการเสริมสร้างการป้องกันทางอากาศ โดยได้ส่งมอบเครื่องบินรบแบบ F-16 ที่ผลิตในสหรัฐไปแล้ว โดยเครื่องบินลำแรกได้มาถึงยูเครนในเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว เครื่องบินเหล่านี้เป็นรุ่น F-16AB Block 20 MLU ซึ่งช่วยปรับปรุงความสามารถของยูเครน ในการต่อต้านภัยคุกคามทางอากาศของรัสเซียได้อย่างมาก โดยเฉพาะการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรน เครื่องบินรุ่น Block 20 MLU มีระบบเรดาร์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนเครื่องบิน และอาวุธที่อัปเกรดแล้วทำให้สามารถทำภารกิจทางอากาศ การจัดหาเครื่องบินรบแบบ F-16 ให้กับยูเครน เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามร่วมกันที่กว้างขึ้นของพันธมิตรนาโต้คำมั่นสัญญาเบื้องต้นในการจัดหาเครื่องบินรบแบบ F-16 จำนวน 42 ลำ ได้รับการเปิดเผยต่อสาธารณชนเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมปีที่แล้ว โดยมีแผนจะเริ่มส่งมอบในปีที่แล้ว นับจากนั้นสมาชิกนาโต้รวมทั้งเนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก นอร์เวย์ และเบลเยียม ก็ให้คำมั่นสัญญาเพิ่มเติมทำให้จำนวนเครื่องบิน F-16 ที่ได้รับคำมั่นสัญญาเพิ่มเติมเป็นประมาณ 65 ลำ ซึ่งหลายฝ่ายประเมินว่าเครื่องบินแบบ F-16 ของยูเครน อาจมีฐานบินขึ้นจากโปแลนด์ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ